ค่ะก็สวัสดีลูกๆป .6 ทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของหรมหรือว่าตัวหารร่วมมากอยู่นะคะ ซึ่งคุณครูนุ่นนะคะได้พาเด็กๆเนี่ยทำไปแล้ว 2 วิธีนะคะในการหาหรมแต่ในคลิปนี้นะคะคุณนุ่นก็จะพาเรานะคะไปทำวิธีที่3นะคะก็คือเราจะหาหรมนะคะโดยการตั้งหารเรามาดูกันนะคะว่าเราจะสามารถหาได้ยังไงนะคะ การหาหรมโดยวิธีตั้งหารนะคะ เดี๋ยวครูนุ่นจะพาทำตัวอย่างให้ดูนะคะสัก2ตัวอย่างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ตัวอย่างที่1นะคะเราจะหาหรมของ 27 และ 135 นะคะ โดยการตั้งหาร ซึ่งนะคะวิธีทำ เราก็จับ 27 แล้วก็ 135 นะคะมาหารในบรรทัดเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆลองคิดนะคะว่าแม่อะไรนะคะที่หาร 27 แล้วก็ 135 ได้ลงตัวนะคะ ก็คือแม่ 3 นะคะ เอาแม่ 3 ก่อนนะคะ ซึ่ง 3 อะไรได้ 27 นะคะ เราจะเอาผลหารไว้ข้างล่างนะคะ ก็คือ 3 9 นะคะ ได้ 27 3 หาร 135 นะคะ ได้ 45 นะคะแล้วนักเรียนนะคะคิดว่า 9 กับ 45 เนี่ยมีแม่อะไรที่หารได้ลงตัวไหมนะคะ มีการหารได้ลงตัวอีกนะคะ ก็คือนำแม่ 9 นะคะมาหารนะคะ ซึ่งเขาจะหาร 9 แล้วก็ 45 ได้ลงตัวนะคะ 9 อะไรได้ 9 นะคะ 9 1 เป็น 9 นะคะ 9 หาร 45 นะคะ ก็จะได้ 5 นะคะ ซึ่ง 1 กับ 5 นะคะ ก็สิ้นสุดการหารแล้วไม่มีแม่อะไรหารได้ลงตัวนะคะ ยกเว้นแม่ 1 ก็ถือว่าเป็นการหารที่สิ้นสุดนะคะ ทีนี้นะคะเรามาหาหรมของ 27 และ 135 จากการหารสั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ตัวหารมีอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือ 3 กับ 9 นั่นเองนะก็คือ 3 กับ 9 นะคะ ดังนั้นเนี่ยแหละเราจะเอา ตัวหารตัวนี้นะคะ 3 กับ 9 นะคะ มาคูณกันเลยนะคะ จับมาคูณกันเลยนะคะ ก็จะได้3คูณ9นะคะ ก็จะได้ 27 นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็สามารถตอบได้เลยว่าหรมของ 27 และ 135 ก็คือ 27 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่ 2 ก็คือ อาจจะมีจำนวนนับที่เพิ่มมา 1 ตัวนะคะ จากเมื่อกี้เราหา 2 ตัวนะคะ ในข้อนี้เราจะหา 3 ตัวนะคะ เขาบอกว่าหาหรมของ 8 20 แล้วก็ 24 โดยการตั้งหารนะคะ วิธีทำเหมือนเดิมนะคะ จับ 3 ตัวนี้นะคะ มาหารในบรรทัดเดียวกันนะคะ8 20 แล้วก็ 24 แต่นักเรียนต้องเขียนห่างๆกันนะ เดี๋ยวถ้าหากว่าชิดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะงงเองนะคะ8 20 24 ก็รู้ว่าแม่อะไรที่หารทั้ง 3 ตัวนี้ได้ลงตัวนะคะ เน้นย้ำก็คือหรมจะต้องหาสูตรคูณแม่ไหนที่มันหารทั้งหมดได้ลงตัวนะคะ ก็ปรากฏว่าแม่4นะคะ หารได้ลงตัวทั้งหมดเลยนะคะเสีย4หาร8นะคะ ก็จะได้2นะคะ4หาร20นะคะ ได้5นะคะ แล้วก็4ไปหาร24นะคะ ได้6นะคะ ได้256นะคะ เด็กๆคิดว่าหารต่อไปได้ไหมนะคะ เด็กๆบางคนอาจคิดว่าเอ๊ะคุณครูคะมันน่าจะหารต่อไปได้นะ เพราะว่า2กับ6เนี่ยมันมีแม่2ที่หารได้นะคะ บางคนว่าหารได้ค่ะแม่2หารได้แต่คุณครูจะบอกนะให้นะคะว่าที่พูดมาเมื่อกี้ผิดนะคะ ไม่ถูกนะคะ2หาร2และ6ได้ก็จริงแต่ว่า2หาร5ไม่ได้นะคะ ซึ่งมันหารได้ไม่หมดเราก็จะไม่นำมาหารนะคะ ก็คือมันสิ้นสุดแล้วขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยหรมของ8 20 แล้วก็24นะคะ ก็คือมีตัวเดียวที่หารได้ลงตัวนะคะ ก็คือแม่4นะคะ นั่นก็คือ4นั่นเองนะคะ เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ซึ่งในข้อ2ตัวนี้นะคะ ตัวอย่างที่2หรมของ8 20 แล้วก็24นะคะคำตอบก็คือ4นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คความเข้าใจกันนะคะว่าหรมนะคะจะต้องหารได้ทุกจำนวนนะคะหากจบคลิปนี้แล้วนะคะคุณนุ่นก็จะมีงานมอบหมายให้เราทำนะคะ หากว่าทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จบเพียงแค่เท่านี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ